สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะเผยว่ารัฐบาลเดินหน้าทุ่มงบปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าขณะนี้ไทยยังไม่สามารถก้าวไปสู่การเป็นประเทศที่มั่งคั่งได้ทั้งที่มีทรัพยากรธรรมชาติทำเลที่ตั้งที่มีความพร้อมเนื่องจากไทยไม่มีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมานาน 10-20 ปีอีกทั้งวันนี้ไทยและทั่วโลกได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจดังนั้นรัฐบาลยืนยันจะให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างโดยอยู่ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายการใช้งบประมาณเพื่อใช้ลงทุนปรับโครงสร้างพื้นฐานอย่างมีนัยสำคัญเน้น 3 กลุ่มประกอบด้วยอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงภาคเกษตรกรและท่องเที่ยวซึ่งการันตีว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูงยอมรับว่าเราช้ากว่าบางประเทศไป 5-10 ปีแต่วันนี้ไทยกำลังส่งเสริมต่างชาติเข้ามาลงทุนอาทิธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าควบคู่กับรถสันดาปซึ่งมีแผนจะให้นักลงทุนเหล่านี้เข้ามาช่วยสร้างธุรกิจไทย 300 รายให้เป็นซัพพลายเชนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยรวมถึงการส่งออกอุปกรณ์ชิ้นส่วนไปทั่วโลกด้วยรวมถึงจะนำอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์มาช่วยพัฒนาบุคลากรในประเทศโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่อายุไม่เกิน 30 ปีส่วนต่อมาภาคการเกษตรซึ่งมีความสำคัญมากโดยไทยมีความเกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรถึง 30 ล้านคนและใช้พื้นที่สำหรับการเพาะปลูกกว่า 100 ล้านไร่คิดเป็น 35% ของพื้นที่ทั้งหมดแต่กลับสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจเพียง 8% เท่านั้นดังนั้นจะต้องปรับโครงสร้างทั้งเรื่องสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าเกษตรสำคัญ 5 ชนิดอาทิข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รวมถึงมีการลดต้นทุนการผลิตและดูแลโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสมอาทิการพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาพันธุ์พืชดูเรื่องปุ๋ย รวมถึงการทำโซนนิ่ง ลดพื้นที่เพาะปลูกพืชบางชนิด เพื่อให้สามารถมีราคาขายได้สูงกว่าต้นทุน ตัวอย่างเช่น การส่งออกข้าวที่ผ่านมา ไทยเคยส่งออกได้ถึงตันละ 30,000 บาท แต่วันนี้ราคาเหลือแค่ 20,000 บาท เพราะเรามีคู่แข่งเยอะ และเมื่อมองกลับมาที่ต้นทุน พบว่าข้าวสาร 1 ตัน ใช้พื้นที่ปลูก 4 ไร่ ต้นทุนเฉลี่ยเกือบ 5,000 บาทต่อไร่ เมื่อนำมารวมกันต้นทุนจากชาวนาก็เกือบ 20,000 บาทแล้ว ไม่นับรวมค่าโรงสี ซึ่งหักออกมาแล้วแทบไม่มีกำไร สุดท้ายก็ทำให้เกษตรกรอยู่ไม่ได้ และรัฐบาลก็ต้องนำงบประมาณมาช่วยอุดหนุน โดยใช้เงินภาษีจนทำให้ไม่มีงบประมาณไปแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้าง หรือลงทุนใหม่ๆ นอกจากนี้ไทยยังจำเป็นต้องปรับโครงสร้างด้านการท่องเที่ยว เพราะคนมาเที่ยวไทยอยู่เพียง 4-5 วัน ซึ่งน้อยเกินไป โดยมีสาเหตุจากไม่มีโครงสร้างที่จะดึงดูดได้เพียงพอ ตัวอย่างเช่น จากการสำรวจการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่ จะไม่เน้นอยู่โรงแรมอาคารสูง และส่วนใหญ่นิยมใช้เงินหมดไป 60% กับการกินอาหาร โดยเลือกอาหารท้องถิ่นมากที่สุด ดังนั้นรัฐบาลจะต้องลงทุนพัฒนาโครงการแมนเมดให้ตอบโจทย์ตามความต้องการ เช่น พื้นที่สำเพ็ง เยาวราช ถือเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ สามารถปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดขึ้นได้ และมาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะ กรมควบคุมมลพิษ ออกหลักเกณฑ์คุมสิ่งปะปนของเศษกระดาษนำเข้า สกัดขยะจากต่างแดนทะลักเข้าประเทศไทย นางสาวปิยาภรณ์สุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า ผลิตภัณฑ์กระดาษที่ผลิตได้ในประเทศ จะถูกใช้เพื่อการบริโภคในประเทศ และเป็นบรรจุภัณฑ์สินค้าที่ส่งออก ทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมรีไซเคิลกระดาษ โดยเฉพาะกระดาษเยื่อใยยาวที่ทำจากไม้สนต่างประเทศที่ไม่มีในประเทศไทย จึงจำเป็นต้องนำเข้ากระดาษที่ใช้แล้วจากต่างประเทศ หรือกระดาษแข็งที่นำกลับคืนมาใช้ได้อีก ตามพิกัดอัตราศุลกากรประเภท 47.07 แต่ในกรณีที่มีการปนเปื้อนด้วยวัสดุอื่น เช่น พลาสติก ยางไม้ สิ่งทอ แก้ว โลหะ เศษอาหาร เฟอร์นิเจอร์แตกหัก และของชำรุดหรือของทิ้งอื่นๆ เป็นต้น จะเข้าข่ายเป็นขยะเทศบาล พิกัดอัตราศุลกากร 3825.10.00 ซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้า และห้ามนำผ่านราชอาณาจักร ตามประกาศกระทรวงพาณิชย์ ฉบับลงวันที่ 29 พฤษภาคม 2562 ภายใต้พรบการส่งออกไปนอก และการนำเข้ามาในราชอาณาจักร ซึ่งสินค้าพุทธศักราช 2562 นางสาวปรียาภรณ์กล่าวว่าปี 2567 กรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรมศุลกากรและกรมโรงงานอุตสาหกรรมตรวจพบตู้สินค้าซึ่งสำแดงชนิดสินค้าเป็นกระดาษหรือกระดาษแข็งที่นำกลับมาใช้ได้อีกตามพิกัดอัตราศุลกากร 47.07 แต่ภายในตู้สินค้ามีวัสดุชนิดอื่นปะปนจำนวนมาก อาทิ โฟม เศษพลาสติก เศษผ้า กระป๋องน้ำอัดลม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผ้าอ้อม ถุงมือทางการแพทย์ใช้แล้ว เข้าข่ายเป็นขยะเทศบาล ซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องห้ามนำเข้า และห้ามนำผ่านราชอาณาจักร เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติงานของหน่วยงานกำกับดูแล การนำเศษกระดาษรวมถึงภาคเอกชนที่นำเข้าสินค้าดังกล่าว กรมควบคุมมลพิษจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรการกำกับควบคุมการนำเข้าเศษกระดาษและหลักเกณฑ์การพิจารณาระงับสิ่งปะปนของเศษกระดาษที่จะอนุญาตให้นำเข้า โดยมีกรมควบคุมมลพิษ กรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมศุลกากร กรมการค้าต่างประเทศ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นคณะทำงาน นางสาวปิยาภรณ์กล่าวต่อว่า ล่าสุดกรมควบคุมมลพิษได้ออกประกาศ หลักเกณฑ์การพิจารณาระดับสิ่งปะปนของเศษกระดาษที่จะนำเข้ามาในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2568 มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการควบคุมการนำเข้าเศษกระดาษอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งประกาศฉบับนี้อิงมาจากมาตรฐานของสหภาพยุโรป โดยกำหนดสิ่งต้องห้ามในกระดาษได้แก่ สารเคมีอันตรายและวัตถุอันตราย กัมมันตภาพรังสี มูลฝอยติดเชื้อ และขยะพิษจากชุมชน และกำหนดร้อยละของสิ่งปะปนอื่นที่ไม่ใช่กระดาษ เช่น พลาสติก โลหะ แก้ว วัสดุสังเคราะห์ ไม้ ดิน เป็นต้น ต้องไม่เกิน 2% สำหรับเศษกระดาษที่แยกชนิดมาแล้วได้แก่ 47.07.10 หรือกระดาษคราฟหรือกระดาษลูกฟูก 47.07.20 กระดาษขาว 47.07.30 กระดาษหนังสือพิมพ์ และไม่เกิน 3% สำหรับกระดาษรวม ตามพิกัดอัตราศุลกากร 7.07.90 ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ กรมประมงออกประกาศฤดูน้ำแดง 2568 คุ้มครองสัตว์น้ำจืด มีไข่ทั่วประเทศ ถ้าหากฝ่าฝืนปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท หรือปรับ 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำ นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมงเปิดเผยว่า จากการติดตามประเมินผลมาตรการฤดูน้ำแดงในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี 2566 ถึง 2567 หลังจากมีการบังคับใช้กฎหมายเดิม ฉบับปี 2566 ที่ผ่านมา ครอบคลุมพื้นที่ 20 ลุ่มน้ำ 40 จังหวัด 61 แหล่งน้ำ รวบรวมตัวอย่างชนิดพันธุ์ปลาทั้งหมด 165 ชนิด จำนวน 53,071 ตัว พบว่าภาพรวมของประเทศ ปลาส่วนใหญ่พร้อมวางไข่เกือบทั้งปี สามารถรักษาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในภาพรวมของประเทศไทยได้มากถึงร้อยละ 84.4 ซึ่งปริมาณพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์น้ำเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สัตว์น้ำจืดมีโอกาสได้สืบพันธุ์วางไข่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่ ประกอบกับข้อมูลจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าปรากฏการณ์เอนโซยังคงอยู่ในสภาวะลานีญากำลังอ่อนแรง โดยมีแนวโน้มกลับเข้าสู่ภาวะปกติในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2568 และต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 2568 ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยจะมีปริมาณน้ำฝนมากกว่าปกติร้อยละ 9 หรือบางพื้นที่ใกล้เคียงค่าปกติ นั่นหมายความว่าช่วงระยะเวลาดังกล่าวจะเข้าสู่ช่วงฤดูน้ำแดง และเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การรักษาสัตว์น้ำ และระบบนิเวศเกิดความยั่งยืน ตามหลักการบริหารจัดการทรัพยากรฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ หรือฤดูน้ำแดง สำหรับประกาศกรมประมงเรื่องกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนวัยอ่อน และกำหนดเครื่องมือ วิธีการทำประมง และเงื่อนไขในการทำการประมง พุทธศักราช 2568 ลงวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 แบ่งพื้นที่และระยะเวลาการบังคับใช้กฎหมาย ออกเป็น 3 ระยะ ตามความเหมาะสมของระบบนิเวศ แต่ละพื้นที่โดยกำหนดห้ามมิให้ผู้ใดทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ในห้วงเวลาและพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะ ระยะที่ 1 วันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 15 สิงหาคมของทุกปี ในบริเวณแม่น้ำ ลำคลอง ลำธาร ห้วย หนอง บึง อ่างเก็บน้ำ เขื่อน พรุ และลำน้ำทุกสาขา รวมทั้งป่าไม้และพื้นดินที่มีน้ำท่วมตามธรรมชาติเชื่อมต่อบริเวณดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ดินของเอกชนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรเลยอุดรหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลและในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ตามแผนที่ท้ายประกาศ ระยะที่ 2 วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 สิงหาคมของทุกปี ในบริเวณแม่น้ำ ลำคลอง ลำธาร ห้วย หนอง บึง อ่างเก็บน้ำ เขื่อน พรุ และลำน้ำทุกสาขา รวมทั้งป่าไม้และพื้นดินที่มีน้ำท่วมตามธรรมชาติ เชื่อมต่อบริเวณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือที่ดินของเอกชนในพื้นที่จังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะ ได้แก่ หนองบัวลำพู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ ชัยนาท อุทัยธานี สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี สุพรรณบุรี สระบุรี นครปฐม นนทบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด เว้นแต่ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ ให้อยู่ภายใต้บังคับระยะเวลาตามระยะที่ 1 ค่ะ นี่ก็จะเป็นระยะที่ 2 นะคะ ที่ประกาศรายชื่อนะคะ จังหวัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นระยะที่ 3 นะคะ วันที่ 1 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ในบริเวณแม่น้ำ ลำคลอง ลำธาร ห้วย หนอง บึง อ่างเก็บน้ำ เขื่อน พรุ และลำน้ำทุกสาขา รวมทั้งป่าไม้และพื้นดินที่มีน้ำท่วมตามธรรมชาติ เชื่อมต่อบริเวณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน หรือที่ดินของเอกชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส และยะลาค่ะ ในส่วนของเครื่องมือวิธีการทำการประมงและเงื่อนไขในการทำประมงที่อนุญาตให้สามารถทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่ได้ มีดังนี้ค่ะ 1. เบ็ดทุกชนิด ยกเว้น เบ็ดราว เบ็ดพวง ที่ทำการประมงโดยวิธีการกระชาก หรือการใช้เครื่องมืออื่นใดที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน 2. ตะแกรง สวิง ช้อน ยอ หรือชนาง ซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกิน 2 เมตร และไม่ทำการประมงด้วยวิธีการประดา คือไม่เลียงหน้าไล่ต้อนสัตว์น้ำตั้งแต่ 3 เครื่องมือขึ้นไปค่ะ 3. สุ่ม ฉมวก และส้อม 4. ไซ ตุ้ม อีจู้ ลัน 5. แหที่มีความลึกไม่เกิน 6 ศอก หรือ 3 เมตร ทั้งนี้กรณีที่คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดประกาศกำหนดห้ามเครื่องมือชนิดหนึ่งชนิดใดตามข้อ 1 ถึงข้อ 5 ที่กล่าวมานะคะเป็นที่เข้มงวดกว่าให้ถือปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการ ประมงจังหวัดนั้นนะคะในข้อ 6 ค่ะการทำการประมงเพื่อการศึกษาวิจัยทดลองทางวิชาการหรือในพื้นที่โครงการที่ดำเนินการของทางราชการต้องได้รับใบอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงหรือผู้ที่อธิบดีกรมประมงมอบหมาย หรือเพื่อเป็นการช่วยชีวิตของสัตว์น้ำโดยเจ้าหน้าที่ที่สังกัดกรมประมงหรือภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมง 7. คณะกรรมการประมงประจำจังหวัดออกประกาศกำหนดพื้นที่เครื่องมือวิธีการทำการประมงและเงื่อนไขในการทำการประมงไว้เป็นอย่างอื่น หากผู้ใดฝ่าฝืนตามประกาศมาตรา 70 แห่งพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช 2558 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมีโทษปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาทหรือปรับจำนวน 5 เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 51 ปีพุทธศักราช 2568 มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน และวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 19:30 น.ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน